มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามลูกอยู่ครับไอ้ว่าแม่แม่แตนบอกว่าอยากได้เบอร์ลูกเอ้าแม่นบ่แม่นบ่เป็นไปได้บ่ผมว่า
ว่า <laughs> แม่หาแต่โดนแล้ว ดี ติดบ่
บ่าวบอย ฮอยถิ่น ถิ่นอีสาน รับบ่น้อ
รับบ่น้อว่าไงวะ
เพิ่นบ่ตึกสะดุ้งอยู่บ่
นี่แต่ไอ้ดินตกเลย
พู้นน่ะ นี่อ้ายดิน
โอ้ยสิโทรหาลูกชายก็สิแม่นานรับ
ลูกชายใด
อืมลูกชายบอย บ้านอำเภอเมืองสามสิบแหม่บ่รับโทรศัพท์แน่สิสมัครเป็นแม่ไหมนี่แหม่โอ้ย โอ้ยบ่รับอีหลี
เบอร์ผู้ใดน้อนี่ขอโทษค่ะ เบอร์ผู้ใดจ้า
เบอร์ว่าบอยครับ
โอ้ เบอร์บ่าวบอยโอ้ยแม่หามาเป็นปีแล้วเบอร์เจ้านะอ่าอันนี้อันแม่แม่แตนแม่บอยสิได้ใช่เด้อ
อ๋อครับแม่สวัสดีครับ
ครับอืมแม่ติดตามเจ้าตลอดเลยจ้า
แม่สบายดี ครับผม
ติดตามตลอดเจ้าว่าหาหน่อไม้เจ้าว่ากนมันแซงแม่เบิ้งหนูประจำเลยมื้อนี้ผู้ใดไปติดสะดุ้งคะ
โอ้ครับ อ้ายครับอ้ายมันไปครับ
อ๋อได้บ่ล่ะหมานบ่ขึ้นยกขึ้นคือถือเทละโตสองโตน
เพิ่น เพิ่นก็ได้พอได้กินครับแม่
ติ
ครับ
อืมเป็นไงฝนตกบ่ลูก
ฝนเพิ่งตกมื้อนี้ครับเนี่ย
เอาติเขาก็สิงามเนาะ
เขาทั้งบ้านลูกมันบ่ค่อยมีน้ำปานใดครับ
จ้า
ปีนี้แล้งครับแม่ทั้งบ้าน
อืม เอาติของแม่ผันไข่อยู่เด้บ่แรงอืม
ครับ
บ่แรงดอกข้างแม่ปีนี้แต่ว่าปีกายน้ำท่วม
โอ้ยไอ้ มีมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามลูกอยู่ครับไอ้ว่าแม่แม่แตนบอกว่าอยากได้เบอร์ลูกเอ้าแม่นบ่แม่นบ่เป็นไปได้บ่ผมว่า
ว่า <laughs> แม่หาแต่โดนแล้ว หามาให้เอื้อยแล้วหาให้เป็นเดือนแล้วแต่ว่าเขาว่าเขาพอ
ในเพจก็ผิดเนาะ
เออแต่เพจกับผิดแม่เคยเฮ็ดไปเทื่อนึงแล้วไปเพจนะมันผิด
ครับผม
จะว่าไปเก็บเห็ดนำพี่ศรีนำหยังแม่เบิ่งตลอดเบิ่งทุกคืนพร้อมเด้
ว่า โอ้โหครับผมแม่
คลิปใดคลิปใดแม่ก็เบิ่งไปหาหน่อไม้แม่ก็เบิ่งตั้งแต่หน่อไม้เกิดนาวนางดินจะบ่ฮอดหน่อไม้เหี่ยว
ครับผมโอ้ขอบขอบคุณแม่อะไรครับผม
<laughs> จ้า
โอเคลูกกับพ่อลูกฝันได้ว่าแม่จะได้มาติดตามลูก
โอ้ยติดตามตลอดบ่
แม่ แม่มาล่ำดังขนาด
<laughs> แม่ก็เคยไปได้แถวนั้นแต่ว่าตะกี้มันก็บ่ทันมีชื่อเสียงปานนี้เนาะไปดูอยู่แถวบ้านม่วงแถวใดอำเภอม่วงสามสิบนี่พี่น้องแม่ก็อยู่พู้นล่ะเพิ่นเป็น